รวม 10 แฟรนไชส์จ้างคนขายไม่ต้องเฝ้าร้านเอง ข้อดีของการลงทุนแฟรนไชส์คือมีระบบมาพร้อม set up ให้เริ่มธุรกิจได้ทันที ซึ่งถ้าไม่อยากขายเองก็สามารถจ้างคนมาช่วยขายเพื่อให้มีเวลาไปหารายได้ทางอื่นมากขึ้น แต่ถึงแม้จะเป็นการจ้างคนมาดูแลมาช่วยขายในฐานะเจ้าของธุรกิจก็ควรใส่ใจในเรื่องของการบริหารห้ามปล่อยปละละเลยเด็ดขาด ลองมาดูกันว่ามีแฟรนไชส์ไหนน่าสนใจบ้าง 1. กอลจักต๊อกโปกีแอนด์ชิคเก้นเป็นแฟรนไชส์ร้านต๊อกโปกีและไก่ทอดจากประเทศเกาหลี มีสูตรน้ำซุปดั้งเดิมเกาหลีแท้ๆ มีเมนูอร่อยให้เลือกเยอะมาก มีสาขาในเกาหลีกว่า 250 แห่ง ในเมืองไทยมี 3 สาขา มีระบบสนับสนุนจากบริษัทให้เริ่มธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ ค่าแฟรนไชส์ 500,000 บาท รูปแบบของการลงทุนมีให้เลือกกันถึง 3 แพ็กเกจ ช็อปไซส์ S M L ขนาดพื้นที่ 40-90 ตารางเมตร งบลงทุน 1,350,000 ถึง 2,500,000 บาท ระยะเวลาคืนทุน 1 ปีครึ่งถึง 3 ปี ขึ้นอยู่กับทำเลเป็นสำคัญ สนใจลงทุนโทร 065-505-8117 2. ซอห์น ฟู้ด แฟรนไชส์อาหารญี่ปุ่นแนวสตรีทฟู้ดสมัยใหม่ เน้นซื้อง่ายทานง่ายราคาไม่แพง ผสมผสานกับอาหารไทยที่มีหลายเมนูอร่อย เช่น แกงส้ม ผัดกระเพรา แกงมัสมั่น แกงกะหรี่ มาพร้อมกับทีมงานให้คำปรึกษาวางระบบในร้านเริ่มต้นธุรกิจได้ทันที ค่าแฟรนไชส์ 119,000 บาท รูปแบบการลงทุนมี 3 แพ็กเกจ ระยะเวลาคืนทุน 2 เดือนครึ่ง ถึง 6 เดือนครึ่ง แล้วแต่ใช้ของการลงทุน สนใจลงทุนโทร 062-898-2891 หรือ 063-554-9563 3. ข้าวมันไก่ไห่หนาน แฟรนไชส์ข้าวมันไก่ที่ดีต่อสุขภาพวัตถุดิบจาก CPF เน้นการวางระบบให้คนลงทุนสามารถเปิดร้านได้อย่างมืออาชีพ มีการส่งเสริมด้านการตลาดให้เป็นอย่างดี มีเมนูอร่อยให้เลือกเยอะมาก ทำเลดียิ่งขายดี ค่าแฟรนไชส์ 6,000 บาท รูปแบบการลงทุนมี 3 แพ็กเกจ ช็อปไซส์ M L XL ขนาดพื้นที่ 40 ตารางเมตรขึ้นไป งบการลงทุน 700,000 ถึง 2 ล้านบาท สนใจลงทุนโทร 02-800-8000 4. ท็อปเดลี่ แฟรนไชส์ท็อปเดลี่โดยบริษัทเซ็นทรัลฟู้ดรีเทลจำกัด ที่มีจุดเด่นคือการบริการแบบมินิซูเปอร์มาร์เก็ต สินค้าให้เลือกครบทุกความต้องการ พร้อมการวางระบบบริหารจัดการ พร้อมให้คนลงทุนเปิดร้านได้ทันที เป็นตลาดที่ยังเติบโตได้ทั่วประเทศ ค่าแฟรนไชส์ 370,000 บาท รูปแบบการลงทุนมี 2 โมเดลคือ เปิดร้านใหม่หรือบริหารร้านเดิม ระยะสัญญา 9 ปี งบการลงทุน 700,000 บาท ระยะเวลาคืนทุนขึ้นอยู่กับยอดขาย สนใจลงทุนโทร 02-836-5999 ต่อ 804 ถึง 807 5. นพรัตน์ 20 ร้านสินค้าราคาประหยัดที่เราเริ่มเปิดร้านได้ทันที มีสินค้าพร้อมขายกว่า 1,000 รายการ หลากหลายแพ็กเกจให้เลือกลงทุนได้ตามต้องการ มีระบบขายสินค้าหน้าร้านและควบคุมสต็อกสินค้า สามารถจ้างพนักงานช่วยขายได้ ค่าแฟรนไชส์ 50,000 บาท รูปแบบการลงทุน 6 รูปแบบเลือกได้ตามต้องการ ขนาดพื้นที่ 20-200 ตารางเมตร งบการลงทุน 50,000 ถึง 1,740,000 บาท ระยะเวลาคืนทุน 5-6 เดือนขึ้นอยู่กับทำเล สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 081-584-9887 หรือ 081-347-0413 6 โยนากิ ราเมน แฟรนไชส์ราเมนสูตรญี่ปุ่นโบราณแท้บริหารงานโดยเมกุมิกรุ๊ป เน้นรูปแบบร้านแบบ kiosk ให้บริการรวดเร็วราคาไม่แพง พร้อมการวางระบบในร้านให้เริ่มธุรกิจได้อย่างมืออาชีพ ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ก็สร้างธุรกิจได้ ค่าแฟรนไชส์ 100,000 บาท รูปแบบการลงทุนโมเดล kiosk ระยะเวลาสัญญา 3 ปี งบการลงทุน 850,000 บาท ระยะเวลาคืนทุน 12 เดือนขึ้นอยู่กับทำเล สนใจลงทุนโทร 084-686-5555 หรือ 02-803-6322 7 กระทะเหล็ก แฟรนไชส์อาหารสตรีทแบบพรีเมียม เน้นการใช้วัตถุดิบคุณภาพอร่อยระดับภัตตาคารในราคาที่คุ้มค่า มีทำเลให้เลือกลงทุนได้ พร้อมการวางระบบบริหารจัดการ การฝึกอบรม การส่งเสริมด้านการตลาด สร้างรายได้ดีในระยะยาว ค่าแฟรนไชส์ 5,000 บาท รูปแบบการลงทุนมี 3 แพ็กเกจ ช็อปไซส์ M L XL ขนาดพื้นที่ 40 ตารางเมตรขึ้นไป ระยะสัญญา 1 ปี งบการลงทุน 1,800,000 ถึง 5 ล้านบาท ระยะเวลาคืนทุนขึ้นอยู่กับทำเลในแต่ละพื้นที่ สนใจลงทุนโทร 02-800-8000 8 ดาบ็อกฮยาง แฟรนไชส์หม่าล่าช่างที่มีสาขามากกว่า 100 แห่งในเกาหลีใต้ มีโรงงานผลิตเครื่องปรุงเป็นของตัวเอง ใช้วัตถุดิบสดใหม่เน้นการจัดร้านในบรรยากาศเรียบง่ายแต่อบอุ่น พร้อมการวางระบบบริหารจัดการให้ผู้ลงทุนเปิดร้านได้อย่างมืออาชีพ ค่าแฟรนไชส์ 300,000 บาท รูปแบบการลงทุนมี 3 แพ็กเกจ A B C ขนาดพื้นที่ 50-120 ตารางเมตร งบการลงทุน 1,558,400 ถึง 2,781,500 บาท ระยะเวลาคืนทุนขึ้นอยู่กับทำเลในแต่ละพื้นที่ สนใจลงทุนโทร 087-498-9789 9 เอบิสึ ราเมน แฟรนไชส์ร้านราเมนญี่ปุ่นแท้จุดเด่นคือเส้นราเมนที่ทำเองแบบสดๆ แบบวันต่อวัน และการแต่งร้านเป็นในรูปแบบยาไตที่มีการฝึกอบรมบุคลากรก่อนเปิดร้าน การวางระบบบริหารจัดการ และส่งเสริมด้านการตลาดให้เป็นอย่างดี ค่าแฟรนไชส์ 500,000 บาท รูปแบบการลงทุน stand alone ระยะเวลาสัญญา 3 ปี งบการลงทุน 1,700,000 ถึง 2 ล้านบาท ระยะเวลาคืนทุนขึ้นอยู่กับทำเลในแต่ละพื้นที่ สนใจลงทุนโทร 087-498-9789 10 เชสเตอร์ แฟรนไชส์ฟาสต์ฟู้ดชื่อดังที่ก่อตั้งมานานกว่า 36 ปี เน้นการบริการที่ประทับใจควบคุมคุณภาพสินค้าและบริการอย่างดี ทุกสาขาเป็นมาตรฐานเดียวกัน มีการฝึกอบรม การออกแบบร้าน การวางระบบส่งเสริมการตลาดโดยทีมงานมืออาชีพ ค่าแฟรนไชส์ 700,000 บาท รูปแบบการลงทุนร้าน restaurant ระยะเวลาสัญญา 10 ปี งบการลงทุน 6 ล้านบาท ระยะเวลาคืนทุนขึ้นอยู่กับทำเลในแต่ละพื้นที่ สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 091-954-9789 9. เอบิสึ ราเมน แฟรนไชส์ร้านราเมนญี่ปุ่นแท้จุดเด่นคือเส้นราเมนที่ทำเองแบบสดๆ แบบวันต่อวัน และการแต่งร้านเป็นในรูปแบบยาไตที่มีการฝึกอบรมบุคลากรก่อนเปิดร้าน การวางระบบบริหารจัดการ และส่งเสริมด้านการตลาดให้เป็นอย่างดี ค่าแฟรนไชส์ 500,000 บาท รูปแบบการลงทุน stand alone ระยะเวลาสัญญา 3 ปี งบการลงทุน 1,700,000 ถึง 2 ล้านบาท ระยะเวลาคืนทุนขึ้นอยู่กับทำเลในแต่ละพื้นที่ สนใจลงทุนโทร 087-498-9789 10 เชสเตอร์ แฟรนไชส์ฟาสต์ฟู้ดชื่อดังที่ก่อตั้งมานานกว่า 36 ปี เน้นการบริการที่ประทับใจควบคุมคุณภาพสินค้าและบริการอย่างดี ทุกสาขาเป็นมาตรฐานเดียวกัน มีการฝึกอบรม การออกแบบร้าน การวางระบบส่งเสริมการตลาดโดยทีมงานมืออาชีพ ค่าแฟรนไชส์ 700,000 บาท รูปแบบการลงทุนร้าน restaurant ระยะเวลาสัญญา 10 ปี งบการลงทุน 6 ล้านบาท ระยะเวลาคืนทุนขึ้นอยู่กับทำเลในแต่ละพื้นที่ สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 091-954-9789 4265 หรือ 026410461 และ 026410377
ThaiFranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02-101-9187